สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีฉลู ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2567 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ สิ่งที่คุณจะต้องระวังป้องกัน จากการที่ผู้จัดได้อธิษฐานแล้วก็เลือกไพ่ให้กับคุณ ว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้มีอะไรที่คุณจะต้อง เตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามาไม่ว่าในเรื่องดีหรือร้ายอะไรก็แล้วแต่นะ ทีนี้หน้าไพ่เนี่ยก็จะออกมาในลักษณะนี้เลยสำหรับเดือนกรกฎาคม คือถ้าเป็นในเรื่องของการงาน การที่คุณจะ ตัดสินใจเข้าไปร่วมงานหรือว่าร่วม ทำ ธุรกิจธุรกรรมกับ ใครบางคนนะหรือไม่เช่นนั้น อาจจะ ย้ายเข้าไปทำงานในที่แห่งใหม่ นะมันก็มีบางสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมใจเลย กับการที่คุณจะต้องเจอกับใครบางคนที่ บางครั้งเนี่ย เขา มีอำนาจนะแล้วก็มีความได้เปรียบ แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยถือไพ่เหนือกว่ากับอีกฝ่ายหนึ่งนะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังในเรื่องที่ว่าการที่คุณจะทำอะไรร่วมกัน กับคนคนนี้เพราะว่า มันมีพลังงานของไพ่ คิงถือเหรียญซึ่งจริงๆแล้วเป็นพลังงานของไพ่ที่ดีเป็นตัวแทนของ คนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบในเรื่องการเงินฐานะความเป็นอยู่ คือคนคนนี้เป็นคนที่ได้เปรียบแหละในเรื่องการทำธุรกิจ แต่มันก็มีพลังงานของไพ่ที่เป็น ไพ่ดาบนั่นก็คือ ไพ่คิงถือดาบแล้วก็ไพ่ราชินีดาบนะ มันก็เลยส่งผลให้ไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านดีเนี่ย บางที การทำอะไรร่วมกับใครถ้าเกิดว่า คนคนนั้นเนี่ยเขาชักชวนให้คุณมาลงทุนร่วมหุ้น หรือทำอะไรร่วมกับเขาหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยชวนให้คุณมาทำงาน นะคุณเป็นลูกจ้าง ทำอยู่กับเขานะในช่วงเวลานี้ เดี๋ยวอีกหน่อยคุณก็จะได้เห็นแหละว่า พฤติกรรมความคิดการกระทำแล้วก็ธาตุแท้ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะเพราะว่าถ้าดูเผินๆดูโดยรวมแล้วเนี่ยเราก็จะมองเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ ดูดีดูน่านับถือเลยแหละนะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าคุณค่อนข้างที่จะไว้ใจนะ แต่ทีนี้ พอมันมีไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่ ดาบนะ มันก็ เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนอะให้เราเนี่ยจะต้อง คอยระวังหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยไอ้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไอ้สิ่งที่ผู้จัดได้พูดมาเนี่ยความที่ใครบางคนอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ ความได้เปรียบของเขา นะเพื่อ เอาเปรียบ ใครบางคนนะคนที่เขาทำอะไรร่วมกันคนที่เขา ดึงใครคนนั้นมาทำงานมาทำกิจกรรมมาทำผลประโยชน์อะไรบางอย่างร่วมกับเขาเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวคุณจะได้เห็น เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ สามไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ถึงแม้ว่าคุณจะได้รับการชักชวน ถึงแม้ว่าคุณจะได้รับข้อเสนออะไรบางอย่างที่เข้ามาดูเหมือนเป็นโอกาสสำหรับคุณ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะ มันก็มีบางสิ่งที่ต้องระวังเพราะว่าไพ่โชว์มาเป็นพลังงานของไพ่สามไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่า บางทีเนี่ย การที่คุณจะทำอะไรร่วมกับใครในเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างบางที ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไปไม่รอดนะ เขาอาจจะมองหาเหยื่อนะ ทำไมผู้จัดใช้คำพูดแบบนี้เพราะว่า ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่innocent นะเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีไม่ค่อยทันคนหรอก แต่ทีนี้ พอเข้ามาขึ้นอยู่กับไพ่ที่เป็นไพ่ สามถ้วยนะที่มีคนสามคนเนี่ยนะ แล้วมีไพ่ The Tower แล้วก็มีพลังงานของไพ่คิงถือดาบควีนถือดาบอะไรแบบนี้ มันก็เป็นสถานการณ์ที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนเนี่ยจะมีโอกาสที่ ถูกหลอกถูกเอาเปรียบนะ ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานการทำอะไรร่วมกับใคร คุณจะต้องหาเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองเลย อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่เตือนคุณ พลังงานของไพ่ควีนถือไม้เท้าเนี่ยนะ ก็เป็นตัวแทนของในเรื่องการงานผลประโยชน์ที่คุณจะต้องทำอะไรร่วมกันกับใครบางคน ทีนี้ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะผู้จัดก็ไม่แน่ใจว่าคุณเป็นฝ่ายที่จะถูกเขาเอาเปรียบ หรือว่าคุณเป็นฝ่ายคิดที่จะเอาเปรียบใครบางคนอยู่นะ บางทีคุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอของผู้จัดน่ะคุณก็จะได้รู้แหละว่าเจตนาความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดยังไง หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองคุณก็จะได้เห็นผู้จัดจะพูดทั้งสองฝ่ายนะ แล้ว เพื่อที่ว่าคุณจะได้ มีสติแล้วก็รู้ตัวคุณเองอะว่าตอนนี้คุณคิดอะไรคุณทำอะไรอยู่นะ ไม่ต้องบอกหรอกว่า คุณทำยังไงก็ได้อย่างนั้นไอ้เรื่องพวกนี้ เราได้ยินกันบ่อยแล้วแต่ใครบางคนเนี่ยก็มองข้ามนะไม่สนใจ ทีนี้การที่คุณมองข้ามเนี่ย พลังงานของไพ่ Tower บอกให้คุณรู้ว่า ไอ้สิ่งที่คุณทำอ่ะบางครั้งที่ผ่านมาคุณอาจจะรอดพ้นนะคนเขาจับไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณภาพพจน์ดีวางตัวดีหรือว่า คุณมีเงินมีอำนาจพอถ้าเกิดใครมา พูดถึงว่าคุณเป็นคนที่เอาเปรียบเป็นคนที่ขี้โกง มันไม่มีใครเชื่อนะไอ้ คนที่เป็นฝ่ายเสียหายเนี่ยกับถูกมองว่าใส่ร้ายเขาอยากจะเรียกร้องเงินทองอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้ไพ่เนี่ยไม่ได้โกหกนะในเหตุการณ์นี้มันจะเป็นในลักษณะนี้เลยฉะนั้นถ้าเกิดว่า ตอนเนี้ยคุณจะไปร่วมงานอะไรกับใครหลักฐานสัญญาพยานบุคคลอะไรอย่างเงี้ยคุณควรต้องมีนะ อันนี้สำคัญเลย แล้วส่วนในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังโสด นะคุณยังไม่ได้แต่งงานอะไรแบบนี้นะการที่คุณคบหากับใครอยู่ อาจจะเป็นรักทางไกลหรืออะไรก็ได้นะตอนนี้เนี่ย มันก็ มีพลังงานของไพ่สองใบที่ผู้จัดอยากจะให้คุณเนี่ย ต้อง คิดทบทวนอีกนิดนึงนะเพราะมันมีไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่สามไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว สิ่งที่คุณ จะได้รับข้อเสนอจากใครบางคนการถูกชักชวนให้ไป เป็นกิ๊กหรือว่าการที่คุณคบกับใครอยู่ในช่วงเวลานี้นะแล้วคุณ อาจจะคาดหวังว่าคนคนนี้เนี่ยจะ เลี้ยงดูคุณ หรือว่าให้สถานะกับคุณอะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ มีอำนาจหรือว่า ในเรื่องเงินทองแล้วก็หน้าที่ของเขานะเพราะถ้าเกิดว่าเป็นตัวแทนของไพ่คิงถือเหรียญเนี่ย คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีเงิน นะแต่ว่า จุดอ่อนจุดเสียเขาก็มีนะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ควีนถือไม้เท้าถ้ามาบวกกับไพ่ คิงถือเหรียญเนี่ยจุดอ่อนของคนคนนี้ก็คือเขาชอบไอ้เรื่องพวก กิเลสตัณหาอะไรต่างๆนะไม่ว่า เรื่องผู้หญิงการพนันไอ้พวก การทำอะไรที่มันแบบว่า ไม่ถูกศีลธรรมไม่ถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้ เขามีครบทุกอย่างฉะนั้นคุณก็ต้องตรวจสอบ ความคิดการกระทำของคุณถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะลองคบกับคนคนนี้นะอยากจะมาเป็นมือที่สามของคนคนนี้คุณรู้ว่าเขาอะมีผู้หญิงอยู่ก่อนแล้วนะ ฉะนั้น บางคนนะบางคนเนี่ย คุณรู้สถานะตัวคุณเองแต่ถ้าบางคนเนี่ย คุณไม่รู้ว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะมีคู่ครองหรือว่าคุณไม่รู้ว่าเขาอาจจะคบคนอื่นหรืออาจจะแบบว่า คบไปเรื่อยๆ เห็นคุณเป็นทางผ่านเห็นคุณเป็น ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณไม่รู้ตัวเพราะว่าอะไร เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Fool เนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าเขาจะเลือกแต่คนที่แบบว่า innocent อ่อนหัดอ่อนต่อโลกอย่างเงี้ยแล้ว ในช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่เข้ามาคบหากับ อาเซียหรือว่าใครบางคนที่ตอนเนี้ยทำเหมือนเป็นเจ้าบุญทุ่มกับคุณนะ มันก็มี สถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังแล้วก็สร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเอง โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นเจ้านายคุณเป็นคนในที่ทำงานคนที่เกี่ยวข้องกับคุณถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าเนี่ย มันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย นะ มันก็จะมองหน้ากันไม่ติดแล้วผลเสียมันก็อาจจะขึ้นอยู่ที่คุณ นะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า เจ้านายคนนี้แบบคุณอยากจะลองคบเขาไว้คุณไม่แคร์หรอกคุณจะเป็น ลำดับไหนอะไรยังไงนะเพราะว่าคุณ คาดหวังในเรื่องผลประโยชน์ อันนี้ก็ อาจจะเป็น สถานการณ์ที่ กำลังเกิดขึ้นกับใครบางคน ทีนี้ไพ่เขาก็เตือนคุณนะสิ่งที่ผู้จัดพูดมาเนี่ย ผู้จัดไม่ได้ไปตัดสินคุณหรือว่าไม่ได้ไป วิพากษ์วิจารณ์คุณผู้จัดพูดไปตามหน้าไพ่ไพ่ออกมาอย่างนี้ ผู้จัดก็ต้องทายไปตามนี้ แล้วก็อย่างที่บอกอะ ไม่ว่าคุณคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้คุณเป็นฝ่าย ทำเขา หรือคุณเป็นฝ่าย ถูกเขาทำนะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมองเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเหยื่อ อีกฝ่ายหนึ่งก็ innocent ไม่รู้เรื่องหรอกนึกว่าเขามาทำดีเอาอกเอาใจมาเป็นแบบว่าสายเปย์อะไรเงี้ยคุณก็มีความสุขไป แต่ทีนี้คุณก็ต้อง ระวังนะเพราะมันมีไพ่เตือน ไพ่ที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะไปไม่รอดตลอดรอดฝั่งหรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นแบบแค่ชั่วครู่ชั่วคราวเป็นแค่ ความสนุก เป็นแค่ สิ่งที่เข้ามา อะไรอะ ปนเปื้อความสุขให้กับเขาอะเพราะว่าคนคนนี้เขามีเงินเขาอาจจะใช้เงิน ฟาดหัวคนหรือว่าเขาอาจจะใช้เงินเนี่ยทุ่ม ให้กับสาวๆนะเพื่อให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่ถามว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องการสถานะอะไรที่แท้จริง เป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันอาจจะไม่มีนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง แล้วก็อย่าคิดว่า คนคนนี้เนี่ยเขาจะใจดีเหมือนอย่างที่เขาพยายามสร้างภาพให้คุณเห็นนะเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีบางสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเขาธาตุแท้อะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณ ถลำลึกในความสัมพันธ์ คุณก็จะได้เห็นแล้วว่าคุณไม่ใช่แค่คนคนเดียว ในความสัมพันธ์ของเขา คือเขาก็คบ อีกหลายคนนะ คือถ้าเกิดว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณจะมีคู่แข่งก็ประมาณนี้เลย ฉะนั้นเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะ ถ้าเป็นเสี่ยข้างนอกก็โอเคแต่ถ้าเป็นตัวแทนของ เจ้าของเจ้านายของคุณนะในที่ทำงานอันนี้ก็ต้องระวังอย่าคิดว่าจะได้สิทธิพิเศษในเหตุการณ์นี้เพราะคนคนนี้ เขาเป็นมืออาชีพเขารู้วิธีที่จะทำยังไง ชั่วโมงนี้คุณอาจจะแบบดูมีค่าสำหรับเขานะเพราะเขาแบบทำให้คุณรู้สึกดี แต่วันข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามก็ได้บางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณออกหน้าออกตามากเกินไปถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาแล้ว กลายเป็นว่าคุณจะถูก ติฉินนินทาหรือคุณอาจจะอยู่ในสังคมมันนี้ ต่อไปไม่ได้ก็ได้นะเพราะว่ามันมีพลังงานของ ไพ่ สามไม้เท้า เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง และถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของรักทางไกลนะถ้าเกิดว่า ใครบางคน แต่งงานหรือว่าอยากจะชวนคุณไปใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาอันนี้เนี่ย คุณก็ต้องตรวจสอบสถานะของเขาให้ดีเลยโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นพวกรักทางไกลเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ขอให้คุณเนี่ย ไปศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนนะว่าคนคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวตนของเขาเนี่ยเป็นยังไง บางคนเนี่ยเขากล้านะเขากล้าซื้อตั๋วเครื่องบินให้คุณไปหาเขาถึงที่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีคนพวกนี้เขามีเงินไงแต่ถามว่าเขาจริงจังอะไรกับคุณขนาดไหนไพ่ก็บอกให้รู้ว่า มันไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นเพราะมันอาจจะเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นเฉยๆนะ แล้วพอคุณไปถึงคุณจะได้รู้แหละว่าความคิดการกระทำของเขาธาตุแท้ตัวตนของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงคุณจะคาดหวังพึ่งพาจากเขาได้ไหมนะแล้วเขามีแค่คุณคนเดียวจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าคนคนนี้เนี่ย เขาจะเลือกแต่คนที่อ่อนหัดก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะ่ะทีนี้พอคุณได้ไปใช้ชีวิตร่วมกับเขา ได้ย้ายเข้าไปอยู่ใน บ้านเดียวกันได้ใกล้ชิดกันคุณก็จะได้เห็นนะว่า ต่อให้คนคนนี้เขารวยมีเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขามีเอาไว้เพื่อประดับบารมีเขามีเอาไว้เพื่อ ใช้เป็นเหยื่อล่อให้คนเข้ามาติดกับดัก อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ ฟังคลิปวิดีโอหรือว่าคำทำนายที่ผู้จัดได้ทำนายเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าโอ้โห ยายคนนี้ทำนายอะไรที่มันแบบเป็นพลังงานในด้านลบเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าแหม มันมีไพ่คิงถือเหรียญน่ะโอ้โหแล้วก็มีไพ่สามถ้วยที่เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้ อันนั้นก็คือสถานการณ์ที่ใครบางคนอะ มองในด้านบวกนะซึ่ง คุณสามารถหาดูได้เป็นแบบแทบจะทุกช่องเป็นสิบสิบช่องเป็นร้อยร้อยช่องนะ แต่เขาจะไม่ได้พูดถึงในด้าน จุดอ่อนหรือว่าพลังงานในด้านลบในสิ่งที่คุณควรจะต้องระวังนะเพราะว่ามันมีไพ่ The Tower ไพ่สามไม้เท้าที่เป็นการย้ำเตือนให้คุณได้รู้ว่า ไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังบนเส้นทางข้างหน้าของคุณเนี่ยนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด นะคุณจะต้องเตรียมตัวให้ดีเลยถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะ รับโอกาสนี้ คุณเลือกที่จะ อยากที่จะใช้ชีวิตกับคนคนนี้จะลองเสี่ยงดูว่าถ้าเกิดฉันได้ไปอยู่ต่างประเทศ นะฉันมีโอกาสที่ดี เอาว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าคุณจะรู้จักตัวตนเขาน้อยเกินไปนะทีนี้คุณก็ต้องทำ homework ให้ดีถ้าเกิดว่าคุณเป็น คนที่แบบ คบกับใครบางคนแล้วคุณจะต้องโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดน หนึ่งภาษาคุณก็ต้องเก่ง นั่นก็คือตัวแทนของไพ่ ราชินีถือไม้เท้าภาษาคุณต้องเก่งแล้วคุณก็เตรียมพร้อมไปด้วยว่าการงานอะไรที่คุณพอจะทำได้คุณจะต้อง ศึกษาไปให้ดีทำ homework ให้ดี นะเผื่อถ้าว่าไปถึงนู่นแล้วเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นที่ดูท่าทางแล้วคุณพึ่งพา คาดหวังจากเขาไม่ได้ หรือว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นอย่างที่พูดนะที่ตกลงกันไว้ อันนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะต้องดูว่า คุณจะทำยังไงให้ตัวคุณเองอยู่รอดณตรงจุดนั้นนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณ แต่ละคนแต่ละปัญหามันก็ต่างกันออกไปฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นการทำนายไพ่โดยรวมแบบกว้างๆสำหรับ คนที่เกิดในปีฉลู ก็ อยากจะฝากไว้ให้คุณเนี่ยมีสตินะทำอะไรก็ต้องรอบคอบเพราะว่าไพ่เตือนมาแบบนี้ผู้จัดก็ต้องทายมาแบบนี้จะมาโลกสวยกับคุณไม่ได้ แล้ว มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ ถ้าเกิดว่าคุณเคยมีปัญหากับใครบางคน แล้วคนคนนี้เนี่ยอยากจะ ย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอีกกลับเข้ามาทำดีกับคุณอะไรแบบนี้นะ ก็เป็นสิ่งที่คุณยัง ต้องเชื่อยังจะเชื่อใจไม่ได้ 100% เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง จับตาดูคนคนนี้ก่อนนะ อย่าใจร้อนที่ว่า จะรับเขากลับเข้ามาเพราะว่าสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะ ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะต้องทำดีต่อกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีอันนี้เอาไว้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขามีพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะเหวี่ยงวีนกับคุณไม่มีเหตุผลกับคุณหรือว่าควบคุมคุณทั้งที่คุณเป็นคนดีอ่ะ คุณเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบแล้วก็รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร จะมานั่งควบคุมกันทำไมจะมานั่งแบบ ใช้อำนาจกันทำไมนะ แล้ว บางคนเนี่ย ที่คุณมีปัญหากับเขานะในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยบางคนที่แบบว่า ต้องเลิกกันไปเพราะอีความเจ้าชู้อะไรแบบเนี้ย ไพ่ก็จะบอกคุณว่าถึงเขาจะกลับมาเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ ก็ขอให้คุณนะ ค่อยๆศึกษา ดูใจกันไปนะอยากจะรับใครบางคนเข้ามา ก็ดูกันห่างๆนะโดยเฉพาะคนที่เคย ใช้ความรุนแรงหรือว่าใช้คำพูดหรือว่าการกระทำที่ไม่ให้เกียรติกัน บางทีเขาก็อาจจะกลับเข้ามา เอาเปรียบในความจริงใจของคุณอีกนะมันก็ขึ้นอยู่ที่คุณน่ะ จะสร้างเกราะคุ้มกันจะยอมรับคนคนนี้กลับเข้ามาไหมเขามีผลประโยชน์อะไรบ้างที่คุณจะยอมเสี่ยง กับ การกระทำในครั้งนี้ที่ว่าบางทีดูเหมือนว่าคุณก็ยังที่อยากจะแบ่งรับแบ่งสู้ นะกับคนคนนี้นะก็ขอให้คุณน่ะ มีสติกันแล้วกันเพราะว่าการที่คุณอยู่กับเขามานานน่ะคุณย่อมรู้ดีว่า คนคนนี้นิสัยเป็นยังไงผู้จัดเชื่อว่าคุณน่ะก็ได้ให้โอกาสเขามาหลายครั้งแล้วแหละ นะ แต่ว่าการกลับมาของเขา มันไม่มีสิ่งยืนยันนะว่าเขาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หรือว่า เขาจะกลับเข้ามาปรับปรุงความสัมพันธ์หรือทำให้คุณเนี่ย มีความสุขมีความมั่นคงมันไม่ใช่แบบนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยความมั่นคงที่มีเนี่ย คุณมีอยู่ในตัวอยู่แล้วไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมารอคนคนนี้มาทำให้คุณรู้สึก ดีรู้สึก มีความมั่นคงในจิตใจหรือว่าสถานะอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่เก่งเอาตัวรอดอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณไม่ต้องการหรอกไอ้พวกประเภทสร้างภาพแล้วก็ปากอย่างใจอย่างคุณเป็นคนที่รู้ทันคนนะฉะนั้น คุณจัดการชีวิตของคุณเองได้คุณเลือกทางเดินของคุณเองได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เบื้องบนต้องการสื่อสารกับคุณ อยากให้คุณเนี่ยมีสติอยากให้คุณเนี่ยตื่นรู้แล้วก็ ไม่อยากให้คุณ เสียเวลาเสียรู้ใครนะซ้ำแล้วซ้ำอีก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็นำสิ่งนี้เนี่ยไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง และถ้าคุณคิดว่า คลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ